สวัสดียังสวัสดีค่ะก่อน
สวัสดีค่ะสวัสดีค่ะคุณหมอก่อนค่ะ สวัสดีค่ะ
ไหนน้องเพชรไหนน้องพลอย
โอ้ น้องพลอยไปคุณหมอ
คุณหมอไป
หา
เก่งมาก
หาคุณหมอหาคุณหมอ
ให้คุณหมอตรวจหน่อย
คุณหมอตรวจหน่อยค่ะ
อ่า
เก่งมากเลย
ค่ะ
ต่อแถวค่ะต่อแถวค่ะ
ต่อแถวค่ะต่อแถว ต่อแถวนะคะ ต่อแถวค่ะ
เพื่อนอะ
มาข้างหลังนะคะข้างหลังข้างหลัง
เอาข้างหลังค่ะข้างหลังมาหันหลังให้คุณหมอ
หลังหันหลังโอเค
เออหันหลังเออหันหลังไป
หันหลั ง
หันหลังไปเอออ่า โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เดี๋ยวเดี๋ยวสักครู่ค่ะสักครู่ สักครู่สักครู่
โอเคเสร็จแล
โอ้เค
วเอามาอันนี้น้องเพชรคนนี้น้องเพชรใช่ไหมคะ
ขอบคุณค่ะก่อนขอบคุณค่ะยังขอบคุณค่ะ เอาน้องเพชรฟังฟังน้องเพชรก่อน
ซอยหมอตรวจแล้วบัดนี้
ฟังน้องเพชรก่อนฟังน้องเพชร เออเพชร
ซอยหมอตรวจแล้ว
โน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 
อ๋อเดี๋ยวก่อน
โนโนไม่ทำไม่ทำ
โนโนยืนอยู่เฉยๆนะ
ดีขึ้นอยู่ใช่ไหมคะเพราะว่า
ค่ะ
เสียงปอดวันนี้โอเคเลยค่ะ
ค่ะ
ดีเลย
ดีเลย
ไอเก่งมากน้องเพชรเก่งมากเลย
เก่งจังเลยยกโป้ให้หน่อยเก่งจัง
ลักดึงถุงมือหมอแล้ว
ค่ะ
แต่ดีขึ้นเยอะเลยดีกว่าเมื่อวานเยอะเลยค่ะ
ค่ะ ค่ะ
โอเคค่ะเมื่อคืนก็นอนสบาย
นอนสบายเลยค่ะ
ไม่ไข้เลย
หมอ หมอ
นั่นนั่น ยานเออช้างช้าง
อ๋อโทรศัพท์ก็ ค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวค่อยรับโทรศัพท์ก็ได้
เออ ค่ะ
เดี๋ยวค่อยรับโทรศัพท์ก็ได้เออ อ๋อแต่ว่าเขามียา อ๋อไม่มี
ยาเซ็ดน้ำตาแล้วหัวไหล
มียาฉีดไหมเหมือนเหมือนมีแล้วอ๋อไม่มีแล้ว
อ๋อไม่มีไม่มีอาจารย์
ดีเป็นแต่ได้ออกว่า
ออกได้อยู่นะคะจริงๆแล้วอะค่ะอืม
ค่ะ
เมื่อโอ้รับให้ซะเนาะเนาะ
ออกตอน
รับไห้
รับให้ซะ
เย็นๆนะยายอย่า
ซะเนาะ เป็นแต่สร้างแท้
ออกตอนเย็น
อ่า
พอดีเลยยาก็ไปเอายา
พ่นพ่น พ่นยาจนถึงเย็นก่อนเนาะ
ๆค่ะ
เออดีเหมือนกันเขาจะได้ยาพ่นเต็มที่นิดนึงแล้วก็เดี๋ยวตอนบ่ายคุณหมอมาเยี่ยม
ค่ะ ค่ะ
ดูแล้วน่าจะกลับแต่ว่าของของเพชรเหมือนปอดเขาอาจจะมีฟังหลอดลมเนี่ยเขาจะตีบเยอะกว่าน้องพลอย
จ้ะ
ใช่ไหมคนนี้พลอยใช่ไหมพอเดินออกไปแล้วหมอวันนี้ใส่สีเดียวกัน
อ่ะอ่ะโชว์สิอ่ะ baby shark จืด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  baby shark จืดจืดจืด baby shark จืดจืดจืด baby shark โอ้ daddy shark จืดจืดจืด daddy shark จืดจืด
หมอ
โชว์สเต็ปแล้วค่ะ
โชว์สเต็ป
โอ้ยดีใจดีใจหน่อย
โอ เคโอเค
อ่ะขอบคุณค่ะด้วยค่ะขอบคุณ
ยาถึงเย็น
ขอบคุณค่าก่อน
ค่ะเดี๋ยวให้พ่นยาถึงเย็นค่ะน่าจะได้กลับอยู่
ค่ะ
เพื่อจะไปหาแนวตรวจนี่น่ะ
ดูดูยายทำดูยายทำ
<laughs>
ค่ะ
ไปน้ำหาเครื่องตรวจ
ค่ะก่อนลูก
ค่ะ
อาจารย์อันนี้บอดี้ฉีดยาออกเลยเนาะค่ะค่ะ
เอาออกซะ
เอาออกให้
เอาออกให้เพิ่นซะบ่ได้ฉีดดอกใช้
บ่จะไปคุ้มเอาแนวตรวจหมอ
เอาออก ก็เป็นเจ๊กาจังไรดอก
จ้ะเอาออกได้เอาออกได้เดี๋ยวให้เอาออกแล้วเพราะว่าเดี๋ยวพ่นยา
ข้างหลังข้างหลังโอ้ยข้างหลัง
<laughs>
เนียนคือแท้
เลียนแบบ
ข้างหลังพ่อ
โอเค พอนะคะบ๊ายบาย
โอเคหายยังหายยัง
พอนะคะโอ้ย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 
โอ้ยคุณหมอกระไดเนาะเฮ้อ
หายแล้วหายแล้วเอาขึ้นเอาขึ้น
ขา หายแล้วขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
หายแล้วหายแล้วหายแล้ว ขอบคุณ
เอาเอาเอา
เอาไปส่งคุณหมอ
เอา bye bye ก่อน bye bye ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวหนูมาเอาเข็มออกให้นะแม่
ค่ะ
โอ้ฉีดยาให้พร้อมดิ
คุณหมอไปยังดูสิ ไปยัง
ฉีดยาที่รู้หัน
ไปแล้ว
ไปเร็ว
ไปแล้ว
จะได้จะแบบว่าตรวจทั้งทั้งหน้าทั้งทั้งหลังน้ำเหมือนไหม
ช่วยด้วยช่วยด้วยคุณหมอ